เวลาทุกนาทีมีค่าจริงๆนะคะ ทุกคนงานก็ต้องทำนะคะกำลังกายก็ต้องออกนะคะ สุขภาพก็ต้องดูแลรักษา แล้วก็มาซื้อกับผมกับข้าวเพื่อที่จะไปทำกินวันหลังด้วยนะคะ ทุกคนมันเวลาที่เมืองนอกเนี่ยเวลาทุกวินาทีสำหรับนุชนะมีค่ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มืดเป็น boss number one นะคะนุชเป็น boss number two เจอรี่เป็นทาสทาสแมว ฮัลโหลทุกคนเจอรี่หล่อไหมดูทรงผมใหม่ ตัดผมใหม่นะคะเมื่อวานนี่แดดออกสองตา เอามาบานอน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ทุกคนจ๋านุชกำลังจะเดินไปยิม แล้ววันนี้นะคะ ก็เจอรี่นะคะ ก็จะมาเข้ายิมกับนุชเหมือนกันนะ เอ่อที่ทำงานเจอรี่นะคะ อยู่ใกล้ๆยิมแค่นี้แหละทุกคน ก็เลยมาง่ายมาสะดวกนะคะแล้วนุชก็แค่ลงรถ นุชก็แค่ลงรถอ่าไฟตรงนี้นะคะ แล้วแล้วนุชก็เดินมาที่ยิมเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าบัตรบัตรยิมของเจอรี่อ่ะ มันมันหมดอายุนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้มาพักหนึ่งที่เนี่ย เออเขาซื้อใหม่นะคะแล้วเขาบอกว่ามันจะอัปเดตวันจันทร์นะอาทิตย์หน้า ก็ไม่รู้ว่าเจอรี่จะเข้ายิมได้หรือเปล่านุชก็เลยบอกเจอรี่ว่าเธอ ให้เธอมาหาฉันก่อนฉันจะได้รออยู่ที่ไหนยิมเพราะว่าถ้าเจอรี่เข้ายิมไม่ได้นุชจะได้รู้นะคะ ก็ ก็เดี๋ยวค่อยดูว่าเจอรี่จะเข้ายิมได้หรือเปล่าหรือว่าจะยังไงหรือเขาจะเขาจะผ่อนผันให้ไหมนะคะ ทุกคนที่เห็นไหมแดดเริ่มมาแล้ว เริ่มมีแดดแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ได้ยินเสียงนกร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊ก เริ่มได้ยินเสียงนกร้องละแดดเริ่มมาแล้วนะคะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้น อ่าฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามาแล้ว ทุกคนนุชดีใจ happy มากเลยนุชชอบความร้อนนุชชอบหน้าร้อน อยากได้แดด เอ่อก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะ train แขนกันถ้าเจอรี่เข้ายิมได้นะ ถ้าเจอรี่เข้ายิมไม่ได้ เราอาจจะไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวเพราะว่าเราต้องช็อปหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์เนาะก็ ก็ถ้าวันนี้ถ่ายในยิมได้นุชก็จะถ่ายทุกคนดูสักนิดเนาะ โอ้ย เจ็บหู เจ็บหูไม่ใช่อะไรแล้วทุกคนนุชใส่หูฟังมากเกินไปมันไม่ดีต่อหูหรอก จริงๆนะมันอันตรายมันถ้าใส่หูฟังเกินหนึ่งชั่วโมงนี่ก็อันตรายต้องพักหูแล้วนุชก็รู้นะแต่นุชก็ยังทำโอ๊ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะ ช่วงที่เรารอเจอรี่นุชก็จะถ่าย อ่าคนเขากำลังยืนรอไอ้นี่กัน คนเขากำลังยืนรอรถไฟกันอยู่เห็นไหมคะ ข้างหน้ามันจะเป็นแม่น้ำนะคะน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วค่ะช่วงนี้ มาแล้วคุณชายเจอรี่ เจอรี่ก็มาละซันตาคลอส มิสเตอร์ซันตาคลอสมาแล้วนะคะ <laughs> ฮัลโหลซันตาคลอสอ๋อ
Hello, I have fixed parking.
Oh, I know. I say you have new haircut. You Viking.
New Viking.
Handsome. Look, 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 look. Very handsome. โอ้โห หล่อเท่มากทุกคนดูเจอรี่หล่อไหมเจอรี่หล่อคนตั้งเยอะ Can you show your hair? Look. ตัดผมมาใหม่อย่างหล่อเลยครับผม ฮัลโหลทุกคนเจอรี่หล่อไหมดูทรงผมใหม่
Mm.
ตัดผมใหม่นะคะวานนี่แดดออกสองตา เอามาบานอน
Banan.
Is my บานอนนดยืนกินกล้วยก่อนแต่จะเข้าไปในยิม Where's your gym bag? You don't need?
In my car.
No? Take it. We gonna go inside.
Mm.
Mm, go.
I film inside.
No.
I'm gonna have to talk.
อืม นี่นะคะ วันนี้ชุดยิมนุ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะ ชุดยิมชุดเสื้อสีเหลือง <laughs> กางเกง กางเกงสีเทาอ่ะทุกคนใครอยากได้ก้นงอนๆต้องมาเล่น weight training นะคะ กล้ามก้นเป็นมัดๆ <laughs> มีคนบอกว่านุชหุ่นเหมือนนักมวยนะคะ เดี๋ยวนุชจะไปฝึกมวยเหรอทุกคน <laughs> นุชไม่ได้ซีเรียสนะคะทุกคน ชอบใครชอบมันเนาะหุ่นอยู่ที่คนชอบค่ะ คนเราสวยไม่สวยมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเนาะเดี๋ยวนุชจะไป train แล้วทุกคน เย้ let's go.
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah. I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this.
เราก็ได้ train กันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะมุ่งหน้าไปหันล่าค่ะ เรากำลังจะไปซื้อกับข้าว
Handlaka.
<laughs> เรากำลังจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าจะซื้อกับข้าวเสร็จนุชก็ว่ากะว่าน่าก็เกือบหกโมงนะคะ กว่าจะถึงบ้านเฮานะคะ ก็ค่ำๆนะคะ ทุกคนจ๋ากว่าจะได้ทำกับข้าว กว่าจะได้อาบน้ำกินข้าวนะคะ มันก็จะเร่งรีบอีกแล้วนะคะ ชีวิตอันเวลาอันมีค่าของเฮาสองคนนะคะ ทุกคนจ๋า You drink protein เหรอ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ สวยเลยกำลังสวยเลยตอนนี้นะคะ เราจะมาที่รูสตานะทุกคน นี่นะคะรูสตามันจะมีพวกน้ำหอม พวก deodorant พวกอะไรขายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่านี่เจอรี่เขาจะมาดูมาซื้อของ Sunset behind you look very nice, the color of sunset.
I thought you were gonna say it looked nice with you in front of it.
It look nice with you in the front of it also. อุด อุด
Standing out there, taking all the
Let's go ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีอะไรที่รูสตาร์ได้บ้างเผื่อนุชจะซื้ออะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นพวกลูกกลิ้งหรือไม่ก็พวกยาสระผมอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีราคาถูกๆอยู่มันก็
Vanilla milk.
hand soap นะคะทุกคน เยอะแยะมากมายเลย อยู่ต้นนี้นะคะ อยู่ที่เจ็ดเจ็ดโคนเองทุกคนเจ็ดจุดเก้าศูนย์ก็ประมาณแปดโคนนะเมื่อก่อนมันสิบโคนนะ ดู ยาสระผม ผ้าอนามงอนามัย อันนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าพรม พรมปูพื้นนะคะ หลายอย่างหลายยี่ห้อหลาย ราคาไม่ธรรมดาเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพรมปูพื้น มุมนี้จะเป็นของแต่งบ้านนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ซื้อนะคะ อันนี้มันลดลดราคาเหลือสามสิบเก้าโครนทุกที่มันจะแพงคอมฟอร์ตอ่ะ อันเนี้ยลดราคาเหลือ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ก็สี่สิบโครนแหละทุกคน ขวดเริ่มเลย หนึ่งพันแปดร้อยมิลลิลิตรนะสบู่อะไรพวกเนี้ยก็มาซื้อกันนี่แหละทุกคนนี่เป็นเคาน์เตอร์เอ่อของแมวของหมานะ นี่ เสื่อแมวนะคะ เสื่อซันตาคลอสแมวเมื่อตอนที่คริสต์มาสเมื่อกี้นี่
Yeah, birdhouse.
นะคะนี่ อันนี้บ้านนก ที่เขาเอาไปแขวนไว้ตามบ้านแล้วก็เอาอาหารมาให้นกกินทุกคน ใส่ไว้ให้นกกินช่วงหนาหิมะตกอะนกมันจะได้มาหาอาหารกินได้ง่ายนะ คนสวีเดนเขาจะให้อาหารนก เพราะว่านกมันจะหากินยากช่วงสวีเดน เอ้ยช่วงเอ่อหน้าหนาว อาหารสัตว์อาหารหมาค่ะนี่ เคาน์เตอร์อาหารหมาแมว Baby, you gonna buy food for yourself อ่ะ
Nej. Nej, det här är inte.
<laughs> นึกถามว่าเธอจะซื้ออาหารให้ตัวเองนี่ <laughs> เจดีบอกไม่ใช่ อันนี้ของแมวว่าสั่งอาหารแมวนะคะ จันเทมมันแมว สุดที่รักของเจอรี่ Eller hur? Chanten är din älskling. ฮะ
Hotel is my boss.
Your boss. <laughs> Chanten is <laughs> Chanten is Jerry boss. And what about me? Who am I?
You are my second boss.
Chanten is first boss and I'm the second boss. จันเทนเป็น boss เป็นอ่า boss number one นะคะ นุชเป็น boss number two เจอรี่เป็นทาสทาสแมว เราก็ได้มาซื้อกับข้าวนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนจ๋านุชได้มันหมู เอ้ยไม่ได้หมูสับนะคะ หมูสับแบบว่ามันมันนุชอยากเอาไปทำผัดกะเพรา แล้วก็หมูเจอรี่ได้อะไรมานั้น
What's that now? Det är jättefint.
Willys don't have like that one. อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ขนมปังที่เขาทำสดๆใหม่ๆเลยนะทุกคนนี่ หอมขนมปังมากตอนเนี้ย นี่ก็จะเป็นเค้ก ทุกคนดูเค้ก น่ากินมาก นี่เค้กผลไม้ อันนี้สามร้อยสิบเก้าโครน อุ้ยเค้กน่ากินนะ แต่นุชดูก่อนนะ มันจะซื้อเค้กเค้กช็อกโกแลต อุ้ยอันนี้อร่อยไหม เฮ้ยมันมีน้ำตาลเยอะตรงนั้นนุชไม่ค่อยชอบน้ำตาลนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นเค้กไอ้นี่นี่ เดี๋ยวนะ นี่บอกกับว่าได้ดอก เหมือนนูเทลล่า เป็นเค้กนูเทลล่า ใช่ทุกคน เป็นเค้กนูเทลล่า มันจะอร่อยมากเลย มันไม่ใช่ช็อกโกแลต มันเป็นนูเทลล่า ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนูเทลล่า อันนี้เค้กสวีเดนนะคะ อร่อยมากเนี่ย หาเรื่องอยากกิน อุ้ย อันนี้น่ากินไหมทุกคน บานาน่า น่ากินเนาะ นุชชอบเบเกอรี่มากเลย อนาคตจะได้เปิดร้านเบเกอรี่เดี๋ยวนี้ อุ้ย อันนี้ก็น่ากิน อันนี้นูเทลล่าเซมล่ะ เจอรี่เคยซื้อไปอยู่นะเนี่ย ทุกคนดูละลานตาเบเกอรี่
Det smakar bara ägg.
อ๋อ ทุกคนนุชจะเอานูเทลล่าเค้กนะ นุชหิว นุชรู้สึกว่านุชอยากกินเค้ก อืม นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคนจ๋า ไป let's go กันมา shop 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 and go home อยาก go home แล้ว ก็จะได้กลับบ้านถึงบ้านหนึ่งทุ่มแล้ววันนี้ อันนี้เป็นสวรรค์ของคนรักขนมหวานทุกคน ดู ดูขนม ขนมกูดิสนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ย มีช็อกโกแลตเต็มเลย สวรรค์ของคนรักขนม ช็อกโกแลต มาราบูช็อกโกแลตของคนสวีเดนนะ อร่อยมากนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของให้เซ็ตนะคะ แล้วก็จะไปจ่ายเงินเคาน์เตอร์แล้วทุกคน แล้วก็จะกลับบ้านนะ ช็อปกันเซ็ตก็มืดแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าจะหนึ่งทุ่มแล้วกว่าจะถึงบ้านก็ทุ่มกว่านะวันนี้นะ เวลาทุกนาทีมีค่าจริงๆนะคะ ทุกคนงานก็ต้องทำนะคะกำลังกายก็ต้องออกนะคะ สุขภาพก็ต้องดูแลรักษา แล้วก็มาซื้อกับผมกับข้าวเพื่อที่จะไปทำกินวันหลังด้วยนะคะ ทุกคนมันเวลาที่เมืองนอกเนี่ยเวลาทุกวินาทีสำหรับนุชนะมีค่ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วค่ะ เดินทางกลับบ้านกันทุกคนจ๋า พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ ไปทำงานต่ออีกนุช